โอเคกลับสบายดีเนาะตอนนี้กำลัง มาเด้อพี่ออเดอร์อาบน้ำเซ่เด้อเซ่โปนเนาะ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ โอเคไปพอกันอยู่ที่น้ำเลยเนาะ เอ้ฮอดแล้วน้ำเซ่ฮอดแล้วฮอดแล้วว้าว อาบน้ำน้ำน้ำ อาบน้ำเซ่เด้อพี่ออเดอร์อาบน้ำอาบน้ำ ว้าวน้ำใสอีหลีพี่ออด น้ำใสอีหลีเลย ว้าว สุดยอดเลยพี่ออดเอ้ยอาบน้ำใสอีหลี น้ำไหลแห้งมีเท่า โอเคเนาะ <coughs> หลังจากที่เราอาบน้ำเรียบร้อย เสร็จภารกิจแล้ว โอ้อาบน้ำสุดยอดเลยพี่ออดเลย น้ำเย็นสบาย น้ำเซโปน น้ำใสข้างล่างมีเท่า ข้างล่างก็จะเป็นหินประมาณนี้ บ่แน่ใจคือกันว่ามีข้างล่าง มีป่าบ่ ตรงนู้นน่ะเห็นบ่นู้น ขัวขามเซ่ ยามน้ำขึ้นนี่ก็แถวนี้ก็ถ่วมเบิดแล้วนี่ โอ้ เฮ็ดแพลองคือสิคักเลยแท้นี่น้ำไหลแห้งอีหลี เฮ็ดแพลองน้ำนะโอ้คือสิคัก ทางขึ้น ทางขึ้น ทางขึ้นแต่เซ่ ฮอดแล้วฮอดที่พักแล้วว้านี่ ที่พักเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้